สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ 29 เมษายน 2020 วันนี้มีเรื่องตื่นเต้นจะมารายงานนะคะ เป็นเรื่องเงินค่ะ เงินก้อนใหม่จากรัฐบาลที่จะมาช่วยเหลือนะคะ ตัวกฎหมายใหม่ตัวนี้เขาเรียก Emergency Money for the People Act นะคะ เงินช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนแบบเร่งด่วนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันเลยนะคะว่า เท่าไหร่ ได้เมื่อไหร่ ใครจะได้บ้าง จะได้นานเท่าไหร่ แล้วต้องทำยังไงถึงจะได้นะคะ มี 5 อย่าง แต่ก่อนอื่นเลยจะบอกก่อนว่ากฎหมายตัวนี้ยังไม่เป็นกฎหมายนะคะ แต่ว่าประธานาธิบดีแล้วก็ไม่ใช่ประธานาธิบดี รัฐบาลค่ะ รัฐบาลเขาก็ลงความเห็นกันว่าไอ้เงิน stimulus check ใบแรกที่ให้มาเนี่ย 1,200 เนี่ย คนก็ไม่พอกินหรอกค่ะ เดือนหนึ่งเดือนครึ่งเดี๋ยวมันก็หมดไปแล้ว แล้วไงต่อแล้วจะอยู่กันยังไงต่อ เขาก็เลยมีร่างกฎหมายตัวนี้ออกมา แต่ยังไม่ได้ออกมาเป็นกฎหมายนะคะ ออกมาเป็นกฎหมายเมื่อไหร่แล้วเราจะรีบอัปเดตให้ทุกๆท่านฟังเลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นเงินก้อนโตมากเลยนะคะ ทนายเองยังตื่นเต้นเลยค่ะ โอเค ข้อที่ 1 เท่าไหร่นะคะ เงินก้อนนี้ ถ้าคุณไม่ได้ file tax เป็นแบบ คู่นะคะ เป็นกับสามีภรรยา หมายถึงว่า file tax เดี่ยวคุณจะได้ 2,000 เหรียญ ใครก็ตามที่เป็นสามีภรรยา file tax ร่วมกันจะได้ 4,000 เหรียญ แล้วก็จะได้ 500 เหรียญต่อเด็ก 1 คน เงินจำนวนเหล่านี้เป็นเงินต่อเดือนนะคะ หมายถึงว่า คุณเป็นคนไม่ได้แต่งงานก็คือ 2,000 ต่อเดือน แต่งงานแล้วก็คือ 4,000 ต่อเดือนต่อคู่ แล้วก็ลูกเนี่ยได้คนละ 500 เหรียญ อย่างมาก 3 คนนะคะ ถ้าคุณมีลูก 4 คน คนที่ 4 ก็จะไม่ได้ละ คุณก็จะได้อย่างมาก 1,500 500 ต่อเด็กต่อเดือนนะคะ ได้เมื่อไหร่ กฎหมายตัวนี้บอกไว้เลยในตัวบทบัญญัติกฎหมายนะคะ ว่าคุณจะได้ภายใน 14 วันค่ะ นับตั้งแต่วันที่กฎหมายออก เพราะฉะนั้นกฎหมายตัวนี้ยังไม่ออก ถ้าออกเมื่อไหร่นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นป้ายเลยค่ะ นับถอยหลังค่ะ เมื่อไหร่เราจะได้กัน ใครจะได้บ้างนะคะ ข้อที่ 1 คุณต้องเป็น US citizen หรือเป็นบุคคลที่มีที่ถิ่นที่อยู่ในอเมริกา เพราะฉะนั้นอย่างเราๆเนี่ยเป็นกรีนคาร์ดได้ไหมได้แน่นอน คนที่เป็นเอเลี่ยนได้ไหมได้แน่นอน เพราะเขานับว่าคนที่มีถิ่นที่อยู่ในอเมริกาคือใคร คือคนที่อยู่ในอเมริกาตั้งแต่วันที่ 27 มกราคม 2020 ก็เพิ่งต้นปีนี้เองค่ะ อยู่ไปเรื่อยๆ จน ในระยะเวลาระหว่างที่มีการจ่ายเงินก็อยู่ในอเมริกาไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้น เกือบจะทุกคนเลยค่ะที่เป็นลูกความไม่ว่าจะเป็น E2 H1B L อะไรต่างๆ เราน่าจะได้กันแน่นอน นะคะแล้วข้อที่ 2 คือข้อ 1 เป็น US citizen หรือเป็นผู้ที่มีถิ่นที่อยู่ในอเมริกา ข้อที่ 2 คุณต้องมีอายุเกิน 16 ปีนะคะข้อที่ 3 มันต้องมาดู level ของ income ของคุณด้วยนะคะ ถ้าคุณคนเดียวนะคะ file tax คนเดียว เขาก็จะมาดูว่าไอ้ตัว income tax เนี่ยนะคะ taxable income ของคุณเนี่ยมันไม่เกิน 130,000 หรือเปล่าสำหรับคนเดียวนะคะสำหรับ 2 คน married couple file ร่วมกันก็คือ 260,000 เหรียญต่อปีนะคะ หรือถ้าไม่งั้นถ้าเงินคุณได้เกินเนี่ยเขาก็จะหักค่ะ ถ้า1,000เกิน คุณก็จะได้ลดหย่อนลบไป 5 เหรียญต่อเงินที่เขาจะให้คุณ สรุปว่าจริง ๆ แล้วเป็นเงินที่ให้เกือบทุกคนเลยนะคะ เว้นแต่ว่าโหย income ของคุณเงินเป็นล้านจริงหักไปแล้วไม่ได้เลยอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าคิดว่าอยู่ในเครือข่ายเราเนี่ยน่าจะได้กันเกือบทุกคนนะคะ วิธีการที่เขาดูเขาดูยังไง เขาดู 1 2019 ก่อน tax return ใครยังไม่ได้ไฟล์นะคะ รีบไฟล์ได้เลย 2019 ถ้า 2019 ไม่มีเขาก็จะดู tax 2018 ค่ะ แต่บางคนบอกว่า เฮ้ย 2018 โชคดีมากรายได้ดี รายได้สูง 2019 ก็รายได้สูงมาเจอโควิด 2020 รายได้ตกค่ะ เราจะทำยังไง เขาบอกไม่เป็นไร ถ้าโชว์เช็คของ 2020 ได้ว่ารายได้ตกจริงๆ เขาก็ยังจะให้เงินตรงนี้ค่ะนะ ข้อที่ 4 เราจะได้กันนานเท่าไหร่คะ เงินตรงนี้นะคะ เขาบอกเลยการันตีให้ 6 เดือน ทุกคนได้ 6 เดือนหมดเลย หลังจาก 6 เดือนแล้วเขาจะมาดูว่าเลเวลของคนการจ้างงานมันยังเป็นยังไง ถ้าเกิดว่ายังไม่มีการจ้างงาน คนยังตกงานกันอยู่เยอะเนี่ยเขาก็จะ continue จะให้เงินตรงนี้ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วคุณจะได้อย่างไรบ้าง ตรงนี้ไม่จำเป็นนะ หมายถึงว่ามันไม่เหมือน unemployment ที่ unemployment คนเขาได้กันเพราะไม่มีงาน อันนี้นะคะทำงานชิวๆได้เลยปกติค่ะ เขาก็จะมีเงินมาเสริมให้ได้จับจ่ายใช้สอยเป็นการ stimulus the economy นะคะ เศรษฐกิจของเขา ข้อสุดท้ายค่ะทำได้ยังไงคะ จะได้ได้ยังไง ข้อที่ 1 direct deposit ก็เอาเงิน deposit เข้าธนาคารให้คุณเลยได้เป็นเดือน ข้อที่ 2 ถ้าคุณมี credit card หรือ debit card ที่เป็น prepaid นะคะ เขาก็จะเอาใส่ใน credit card หรือ debit card ตัวนั้นของคุณ ข้อที่ 3 เขาจะส่งมาเป็นเช็คให้คุณได้ หรือข้อที่ 4 นะคะ ซึ่งโหรัฐบาลทันสมัยมากค่ะ จ่ายทางแอปค่ะ ถ้าคุณมี Venmo คุณมี PayPal รัฐบาลก็สั่งจ่ายทางแอปตรงนี้ได้เลย เรื่องตรงนี้นะคะ หลาย ๆ คนถามมาว่าอ้าวแล้วตกลงสรุปเป็นยังไง มีเงินช่วยเหลือเพิ่มไหม เพราะว่ายังแบบว่าได้รับความทุกข์ยากอยู่เลย ตัวนี้ก็เป็นกฎหมายตัวใหม่นะคะ ที่ยังไม่ผ่านรัฐสภา ผ่านเมื่อไหร่แล้วจะรีบมากดกระดิ่งให้ทุก ๆ ท่านตื่นเต้นกันเลยนะคะ วันนี้ฝากเรื่องเงินไว้เท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ